สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกิฟ
กิฟ
มิว
มิยู and อี มาจากไหนเอ่ย อิตาชิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเอาอะไรมาโปรทานวันนี้คะ
วันนี้เอาอุด้งมา
ฮูด้งฮูด้งอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ฮูด้งอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเอามาเปิดดูหน่อยเอ้ยฮูด้งฮูด้งเออ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ ไปต่อไปต่อค่ะ
พี่นาแล้วก็
ชมพู่ค่ะ
พี่ชมพู่วันนี้เอาอะไรมาร่วมทำบุญในโรงทานครับ
แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวาน
ไก่หน่อไม้ขนมจีนจ้าโรงทานค่ะ
ครับ อนุโมทนาสาธุ
ขอบคุณค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ
นี่เอาบ๊ายบายกันหน่อยบ๊ายบายกันหน่อย
ค่ะ
ลูกศิษย์วัดเมตตาธรรม
นี่
จ้า
ครับ
ใช่
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เดี๋ยวชื่ออะไรคะ
มณีค่ะ
พี่มณีพี่มณีเอาอะไรมาทำโรงทานจ๊ะ
มันหลายอย่าง
โอ้มันหลายอย่าง
หลายอย่างยังมาไม่ครบ
เดี๋ยวมาไม่ครบอาทิเช่นนี่คืออะไร
อันนี้คือผัดไทย
ผัดไทย อันนี้
ข้าวผัด
ข้าวผัด อันนี้
ข้าวเหนียวสังขยา
ขนมข้าวเหนียวสังขยา
อันนี้มันกวนค่ะ
อ๋อ เรานึกว่าเราอยู่ประเทศไทยนะเนี่ย ทางนี้ละคะทางนี้
อยู่ประเทศไทยอยู่ที่นี่ก็อยู่ประเทศไทย
อยู่ประเทศไทยเหมือนกันเลยนี่เห็นไหมเราอยู่ญี่ปุ่นแต่เหมือนอยู่ประเทศไทยอ่ะอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องถามชื่อก่อนชื่ออะไร
ชื่อเอ็มค่ะร้านเชียงรายโล
อ๋อวันนี้เอาอะไรมาร่วมบุญครับโรงทาน
ออกโรงทานมีข้าวเหนียวสิงคโปร์แล้วก็แกงโฮะค่ะ
แกงโฮะแกงโฮะทางภาคเหนือนะ
อ่านี่นะคะนี่นะคะนี่เราช่างสิงคโปร์น้ำโอ้นี่ก็เป็นแกงโฮนะคะอ่ะ bye bye กันหน่อยเร็วโมทนาสาธุ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออาลีค่ะ
มาม่าอาลีแล้วทางนี้ล่ะคะ
มาม่าจุ๋มค่ะ
มาม่าจุ๋ม
พี่ปุ๊กค่ะ
พี่พี่ปุ๊กวันนี้เอาอะไรมาทำโรงทานคะมาม่า
วันนี้ข้าวเหนียวหมูทอดค่ะ
ข้าวเหนียวหมูทอดแล้วอะไรอีกคะ
กะเพราค่ะกะเพรา
กะเพรา
แล้วก็ผัดหมี่
อันนี้มาจากเมืองอะไรกันคะ
ชิโอกะค่ะ
ชิโอกะหนูไม่รู้เลย
ชิโอกะค่ะ
อ๋ออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาอีกหนึ่งเจ้าใจบุญแห่งญี่ปุ่นขอสัมภาษณ์ชื่ออะไรครับ
รัตติเทพครับผม
อ่าวันนี้เอาอะไรมาร่วมบุญ
วันนี้ผัดเผ็ดหมูป่าแล้วก็เป็นเมนูหมูป่า
อ่า
หมูป่าอร่อยอร่อยครับ หนังหนาๆกรุบๆนะครับ
นี่นี่มีมีมีอะไรเอามาแจกอีกเนี่ยครับ
ก็มีน้ำมีมาม่า อันนี้สำหรับเอ่อที่เขามาร่วมบุญ
อ่าเยอะ เยอะแยะเลยนี่
ด้วยกันนะครับ
ค่ะ มีน้ำเปล่ามาม่า
อ่า
ก็มาจากฟุกุชิมะ
มา
อ่ะมาจากไหนนะคะ
ด้วย
ฟุกุชิมะ
ฟุกุชิมะ
โอเค
ฟุกุชิมะ
อ่ะ โอเคค่ะ อนุโมทนาบุญด้วย โอเคค่ะ โอเคค่ะ สาธุ โอเค โอ้ อันนี้โรงทานใหญ่โรงทานใหญ่นี่ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
จงเวียวคาโน่ค่ะ
มาจากไหนเอ่ย
มาจาก
อ่าอาชูชูโอล่าค่ะ
จีอูล่า
อ่า คุณพี่เอาอะไรมาถวายโรงทานครับวันนี้
อา ปีนี้เป็นประธาน
เป็นประธาน
เออ
ประธานสวัสดีครับประธานค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่ประธานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
เก๋จ้ะ
พี่เก๋ พี่เก๋มาจากเมืองไหน
อ่า
โอโคตะ
โคโคตะทำไมคุดิ
โอกุตะทำไม
นาเนกาตะ
นั่นในกระตะ
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ครั้งแรก เดี๋ยวถ้ามาหลายๆครั้งจะจำได้แล้ว วันนี้พี่เอาอะไรมาเปิดโรงทานคะ
จ้ามีไข่ค่ะ แล้วก็ทำต้นกระถิน
อ๋อ มีต้นกระถินมีไข่ด้วย โอ้โห สุดยอดมาก ทางวัดนะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ส่งหน้าสวยๆหน่อยอ่ะ